ยังมียุทธศาสตร์ทำเลทองที่เหมาะแก่การเป็นศูนย์กลางการเดินทางและการขนส่งอีกด้วย ที่นี่จึงมีถนนหลากหลายเส้นทางที่เชื่อมต่อสู่เมืองหลวง ปริมณฑล
ครับตรงนี้จะเป็นแบบจำลองของท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมินะครับส่วนทางด้านนี้จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับ
และทอดยาวไปยังภาคตะวันออก เอื้อต่อการขนส่งและกระจายสินค้าให้ทั่วถึง และยังช่วยสร้างความสะดวกสบายในการสัญจร
และที่เราอยู่นะครับเป็นหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ
ให้สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้
ตรงนี้เป็นฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ
เส้นทางเหล่านี้ยังสามารถเชื่อมสู่สถานีรถไฟชั้นพิเศษ หรือ ICD ลาดกระบัง ที่ใช้นำเข้าและส่งออกสินค้าจากเมืองหลวง สู่ท่าเรือแหลมฉบังได้อีกทางหนึ่ง และด้วยทำเลที่อยู่ติดแม่น้ำปากอ่าว จึงทำให้ที่นี่
ครับตอนนี้อ่าวไทยครับ
มีท่าเรือข้ามฟากที่คอยอำนวยความสะดวกในการสัญจร พร้อมยกระดับวิถีชีวิตริมน้ำสู่ภาคการท่องเที่ยว ทั้งยังมีท่าเรือขนส่งมากมาย ที่คอยขนถ่ายสินค้าจากนิคมอุตสาหกรรม ไปสู่ท่าเรือขนาดใหญ่หลายแห่ง นอกจากจะมีระบบโลจิสติกส์ที่เอื้อต่อภาคอุตสาหกรรมแล้ว สมุทรปราการยังมุ่งพัฒนาการขนส่งมวลชนระบบราง
สายรถไฟฟ้าสีเขียวครับจากแบริ่งมาถึงสถานีเคหะของเรานะครับ
ที่สามารถเชื่อมโยงการเดินทาง เข้าสู่ตัวเมืองได้อย่างทั่วถึง
แต่นี้อันนี้จะเปิดบริการให้ใช้ฟรีนะครับ
และในอนาคตจะพัฒนาไปสู่โครงการรถไฟความเร็วสูง
ครับแล้วก็สายรถไฟฟ้าสายเหนือครับเพิ่งเปิดใช้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับตั้งแต่สถานีสำโรงครับถึงสถานีเคหะครับเปิดใช้ให้คนให้บริการฟรีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
ที่เชื่อมต่อสามท่าอากาศยานสำคัญของประเทศเข้าด้วยกัน สำหรับท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้น มีบทบาทสำคัญคือ เป็นทั้งสนามบินหลักของประเทศที่ให้บริการโดยสารสาธารณะ และยังเป็นคลังสินค้าเขตปลอดอากรที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ธุรกรรมโลจิสติกส์ต่างๆ ของประเทศอีกด้วย ด้วยจุดเด่นและความเข้มแข็งดังกล่าว จึงทำให้สมุทรปราการกลายเป็นหมุดหมายของการพัฒนาระบบโลจิสติกส์เพื่อให้ตอบรับกับแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลาง และแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC และการพัฒนานี้เองที่จะช่วยเสริมศักยภาพในการเชื่อมต่อย่อโลก พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ให้สามารถเติบโตไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นคง
ครับ